เปิดใจชินชินวุฒเคยทะเลาะกับกอล์ฟพิชญะหนักมากไม่คุยกันนาน2 ปีไม่คุยกันนาน2 ปีสำหรับนักร้องดังชินชินวุฒอินทรคูสินกับกอล์ฟพิชญะที่เคยสนิทกันมากในแก๊งจีจูเนียร์ซองซุปตาเด็กยุค 90 ที่ยอมเปิดใจยอมรับว่า เคยเกิดเหตุการณ์ทะเลาะกันหนักมากจนถึงขั้นไม่ขอร่วมงานด้วยกันแบบยื่นคำขาดงานพรีเซนเตอร์ไปจนถึงงานโชว์บนเวทีถ้ามีชินต้องไม่มีก๊อฟไหมโดยชินเล่าว่าผมกับพี่ก๊อฟพิชญะเคยทะเลาะกันหนักมากแบบไม่คุยกันนาน2 ปีเลยครับสมัยตอนจีจูเนียร์ซึ่งก่อนหน้านี้ผมกับพี่ก๊อฟสนิทกันมากผมออกอัลบั้ม Big Tree แล้วค่ายแกรมมี่แกรนก็ยุบและเป็นช่วงที่ก๊อฟไม้ได้ไปทำงานที่ญี่ปุ่นไปทำเพลงที่นั่นแล้วกลับมาพอกลับมาผมรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไปเขาดูหยิ่งมากในความรู้สึกของเราผมก็เลยรู้สึกว่าทำไมเขาไม่เหมือนเดิมและช่วงนั้นผมก็ค่อนข้างเกเรด้วยไม่กลัวใครชนได้ชนเลยในจีจูเนียร์ไม่ค่อยมีใครกล้าบอกผมสักเท่าไหร่พอเดินผ่านผมก็ด่าเขาไปคือผมคุยกับเขาแล้วเขาไม่ตอบเขาไม่คุยกับผมผมก็เลยโกรธมากจนวันหนึ่งผู้ใหญ่ที่ค่ายรู้ก็สั่งให้ผมโทรไปเคลียร์กับเขาผมก็โทรไปนัดเจอกันถามว่าเกิดอะไรขึ้นปรากฏว่ามันไม่มีอะไรเลยพี่ก๊อฟบอกว่าคิดว่าผมเปลี่ยนไปอ้าวผมก็นึกว่าพี่เปลี่ยนไปเขาบอกว่าแล้วมาด่าเขาทำไมทะเลาะกันแบบเด็กๆมากก็เลยกลายเป็นเรื่องโจ๊กทุกวันนี้เลยครับ